I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่มือขวาเปิดเผยความพิเศษของมินามิโนะที่ทำให้เจอร์เกนคล็อปถึงกับต้องร้องว้าว เปเปลินเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยว่าทาคุมิมินามิโนะตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นมีความพิเศษบางอย่างที่ทำให้เจอร์เกนคล็อปถึงกับต้องร้องว้าวออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับเจอร์เกนคล็อปเห็นฟอร์มของทาคุมิมินามิโนะในการซ้อมแล้วถึงกับต้องร้องว้าวออกมาแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวเขาบอกว่าทาคุมิมินามิโนะหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูบ่อยมากแล้วเขาก็ยิงเข้าเกือบทุกลูกซะด้วยลินเดอร์กล่าวกับลิเวอร์พูลเอโคผมตอบกลับไปว่าเราได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าทาคุมิมินามิโนะไม่จำเป็นจะต้องมีความเร็วสูงแต่ก็ยังทำเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้ให้กับเราได้เห็นบ่อยๆนี่แหละคือความพิเศษของเขาซึ่งเจอร์เกนคล็อปก็เห็นด้วยแบบสุดใจ เด็กคนนี้มีสไตล์การเล่นฟุตบอลที่สวยงามเป็นธรรมชาติเคลื่อนที่ได้อย่างชาญฉลาดในทุกๆจังหวะซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการการตัดสินใจวิ่งตัดแนวรับของเขาสร้างความแตกต่างได้ในขั้วเสี้ยววินาทีแถมยังประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีในเวลาที่ต้องสลัดหนีตัวประกบอีกด้วย สิ่งเดียวที่ผมกล้าพูดก็คือต่อจากนี้ทาคุมิมินามิโนะจะเก่งขึ้นเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าจะไปตันที่จุดไหนเลยหรอครับนั่นคือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อเขามาร่วมทีมและนี่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์ซ่อนอยู่สูงมากอย่างแท้จริง ในค่ำคืนนี้เราจะได้เห็นฟอร์มเขาอย่างเต็มๆตากันแล้วล่ะครับ บิสซูมาเปิดใจหลังไม่ได้ย้ายจากไบรตันไปอยู่กับลิเวอร์พูลตามข่าวลือ อิฟบิสซูมานะครับมิดฟิลด์พลังขับเคลื่อนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยอมเปิดใจถึงความในใจเป็นครั้งแรกหลังไม่ได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลตามข่าวลือที่ออกมาหนาหูมากตลอดช่วงซัมเมอร์ดาวเตะทีมชาติมาลีในวัย ยี่สิบห้า ปีทำผลงานอย่างโดดเด่นกับไบรตันมาตลอด สามฤดูกาลหลังสุดจนถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดของวงการลูกหนังอังกฤษณปัจจุบันและนั่นก็ส่งผลให้เขาได้รับการจับตามองจากทีมใหญ่มากมายทั่วยุโรปแถมยังเกือบที่จะย้ายออกจากถิ่นฟังสเมอร์ไปจริงๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อต้นฤดูกาลนะครับ โดยมีสโมสรลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งตามแทบทุกสื่อทุกสำนักของเกาะอังกฤษที่คาดการณ์กันเอาไว้ การที่ผมไม่ได้ย้ายออกไปอยู่กับทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้อาจเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลาจริงๆก็ได้ อาจเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลาจริงๆก็ได้บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาและมันก็จะต้องมาถึงสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนแต่ถึงกระนั้นผมก็มีความสุขดีกับการเล่นฟุตบอลให้กับไบรตันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบิสซูมากล่าวอย่างไรก็ตามความใฝ่ฝันของผมก็เหมือนกับนักฟุตบอลอาชีพส่วนใหญ่นั่นแหละคือการได้โชว์เพลงแข้งบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อเนื่องในทุกๆปีคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆร่วมกับสโมสรผมอยากประสบความสำเร็จเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเลย สูฮกจากใจแฟนบอลลิเวอร์พูลทึ่งฟันของเฟอร์มิโนขาวทะลุจอ สุขภาพฟันชั้นเยี่ยม โรเบโตเฟอร์มิโนหัวหอกเลือดสัญชาติบราซิลของลิเวอร์พูลคงปลื้มไม่น้อยหลังเห็นแฟนบอลตัวเองนำภาพโชว์ฟันขาวออกมาเปิดเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์พร้อมซูฮกกับฟันที่ขาวสะอาดของเขาเลยทีเดียว แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับยอมสยบให้กับฟันของโรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลโดยโพสต์ภาพความขาวของฟันบ๊อบบี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์พร้อมยกย่องว่าเป็นคนที่ดูแลสภาพฟันของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม สตาร์ลูกหนังทีมชาติบราซิลย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์มาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทและปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญของหงส์แดงที่นำทัพหงส์แดงประสบความสำเร็จมากมาย แม้บางครั้งบ๊อบบี้จะไม่ค่อยได้ยิงประตูมากนักแต่เขาก็เป็นนักเตะประเภทสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมและยังช่วยปั้นเกมให้กับซาดิโอมาเน่และโมฮาเหม็ดซาลาห์ยิงประตูเป็นว่าเล่นนะครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษดาวเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ซัดไปถึง หกสิบเจ็ด ประตูจาก สองร้อยสิบสี่ แมตช์ที่ลงเล่นให้กับทัพหงส์แดงพร้อมช่วยให้กับสโมสรผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เฟอร์มิโนเป็นหนึ่งในแข้งขวัญใจของสาวกเดอะค็อปซึ่งล่าสุดมีแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งก็ได้โพสต์ภาพของเขายิ้มหวานโชว์ความขาวของฟันพร้อมระบุข้อความว่าฟันของเฟอร์มิโนขาวจนทำให้แอร์พอร์ตของเขาดูเหลืองไปเลย ซึ่งก็เป็นการแสดงเห็นถึงการยกย่องนักเตะที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี อดีตแข้งลิเวอร์พูลไม่รอดโดนสโมสรลีกล่างไล่พ้นผู้จัดการทีม แฮร์รี่คิเวลนะครับอดีตปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลโดนบาร์เน็ตทีมในเนชั่นลีกไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่พาทีมทำงานได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคโดยอดีตดาวเตะทีมชาติออสเตรเลียนะครับอยู่ในชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับหงส์แดงเมื่อปี สองพันห้า ได้ผันตัวเองมารับงานคุมทีมในลีกระดับล่างของเกาะอังกฤษและต้องหลุดออกจากตำแหน่งหลังจากที่พาต้นสังกัดพ่ายแพ้กับบอมสลีย์ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คิวเอลพาบันเน็ตจมอยู่อันดับที่สองจากท้ายตารางในศึกเนชั่นลีกหรือลีกอันดับที่ห้าของเกาะอังกฤษโดยมีเพียงแค่สองคะแนนจากการเสมอสองและแพ้ไปถึงห้าโดยผู้จัดการทีมในวัย สี่สิบสอง ปีเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้มาคุมทีม The Hams เมื่อเดือนมิถุนายนโดยก่อนหน้านี้เขาคุมทีมในลีกล่างอย่างคอสลีทาวน์ นอตส์เคาน์ตี้และโอ๊ตแฮมแอตแลนติกมาแล้ว ใกล้คืนสนามหรือยังมือขวาเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการป่วยของเทรนต์ เปเปลินเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลระบุเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อาจจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมพบกับแบรนท์ฟอร์ดพร้อมชมดาวเตะชาวอังกฤษด้วยที่แสดงความรับผิดชอบด้วยการเข้าปรึกษากับแพทย์ถึงอาการป่วยของเขาก่อนที่จะถึงเกมกับพาเลซ เปเปลินเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลจะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่พวกเขาต้องไปเยือนแบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานั้น อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองซึ่งนั่นทำให้ตอนแรกหลายคนแปลกใจอย่างมาก สงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ก่อนที่จะมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวมีการป่วยในช่วงไม่นานก่อนที่จะมีการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น เปเป้ลินเดอร์เปิดเผยว่าเกมกับคริสตัลพาเลซมันเริ่มต้นตอนเที่ยง และเขาก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างเคร่งครัด ด้วยการไปคุยกับหมอโดยตรง ที่จึงมันการปรึกษาแพทย์เรื่องป่วย หรือไม่ก่อนถึงตอนลงเล่น ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะคนกลุ่มนี้อยากจะลงเล่นในทุกนัด แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่ดีนิดๆหรือป่วยหน่อยๆก็ตามฉะนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงกลุ่มนักเตะของเราได้หลายอย่าง แต่เขาก็ยังแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ด้วยการคุยกับแพทย์ก่อนอยู่ดี มันไม่มีอาการที่แสดงให้เห็นถึงการติดเชื้อโควิด เราทำการตรวจเรื่องนั้นไปแล้ว เขาน่าจะกลับมาได้อีกครั้งในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ แต่เกมกับนอริชมันเร็วเกินไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ วันนี้นะครับแฟนๆก็มีนัดกันนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราไปเยือนนอริชซิตี้ในเกมลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีไฮไลท์คู่นี้ให้ชมกันนะครับลิเวอร์พูลของเราพบกับนอริชซิตี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Your stories, they come from the heart. Glue me together.